ก่อนที่จะมาทาน Estella Pro อาการของอีทก็คืออีทจะปวดซีสต์ซ้ายขวา หมอแนะนำให้อีทตัดมดลูกและก็รังไข่เพราะว่าซีสต์อีทโตแล้วก็ใหญ่มาก แล้วก็ผังผืดก็จะไปพันลำไส้อยู่แล้ว คือว่าอีทจะมีอาการปวดท้อง ปวดหัว หงุดหงิด โมโหง่าย ปวดตามน่องตามตัว ปวดตามข้อ หลังจากที่ว่าตัดมดลูกและแล้วก็รังไข่ออก อีก็เลยมา search ดู Google ว่ายาตัวไหนที่จะมาช่วยพวกฮอร์โมนเพศหญิงได้ ก็เลยมาเจอ Estella Pro หนูก็ได้สั่ง Estella Pro มากิน เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะ คือลมที่ออกทางช่องคลอดน่ะ มันมีน้อยลง เหงื่อมันก็ออกน้อยลง ทานมาได้ห้ากล่อง ซึ่งลมตรงช่องคลอดอีท ไม่ออกเลย อีทเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายไหม มันก็ไม่มี ไม่มีอาการปวดหัว แล้วก็ไม่มีอาการปวดตามร่างกาย ตามข้อไม่มีการปวด ซึ่งเมื่อก่อนจะเป็นสิว แล้วก็เป็นฝ้าเยอะมาก จนดูไม่ได้หน้าดำ แต่พอได้ทาน Estella Pro สิวอีทยุบหมดเลย เหลือแต่ฝ้าจางๆนิดหน่อย ตัวเดียวซึ่งบำรุงร่างกายเราไปหมดทุกด้าน อีทจะกินตัวนี้ไปตลอดค่ะ